ครับสวัสดีครับนะข่าวรายประจำอำเภอบ้านผือบ้านผือทีวีนิวนะครับลงพื้นที่นะครับผมช่วงนี้ อ่า อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีก็ กำลังตั้งเขาแล้วครับไม่กำลังตั้งเขานะครับลมแรงนะครับในช่วงนี้นะครับผม ขณะรายงานนี้อยู่ที่ถนนชนบทบำรุงนะฮะถนนเส้นกลางนะฮะอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับลมแรงนะฮะ ระวังนะครับผมน้ำจะท่วมระมัดระวังนะฮะแถวบ้านพับนะครับโรงเรียนโรงเรียนสติการนั่นก็ อยู่หน้าบ้านว่าที่ อ่าสทนะครับสทปริม นั่นเองนะฮะอ่าสมัยหน้าสมัยหน้านะฮะน้ำท่วมบ่อยครั้งเลยนะครับผมอ่าแก้ไขยังไงก็ไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงนะครับผม นะฮะก็ อ่าสะสมมาหลายปีแล้วครับ หลายสมัยก็ว่าอย่างนั้น นะฮะ ก็ยังไงก็ ฝากด้วยนะครับผม ฝนตกทีไรน้ำท่วมทุกทีนะครับผม นะฮะ อ่า ยังไงก็ขอฝากหน่วยงานที่รับผิดชอบก็ลงไปดูแลนะฮะ ไปดู อ่าไปบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ ชาวบ้านพับด้วยนะครับแล้วก็ชุมชนอื่นๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ